ตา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  ตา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  ตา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  ตา ตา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  ตา แม่ใจเอ๋ดิถึงดิ เอ๋เด้ แล้วเป็นโลเฮียสไตล์กูไอ้ควาย
สุด
หมายแรกกูชนะขึ้นมามึงร้องแน่มึงร้องแน่ร้อง เดี๋ยวก็ร้องอ่ะ ตืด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 
มาเวนบล็อกคิวหรือเปล่า
ตืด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  บล็อกคงบล็อกคีบอะไรเป็ดมั่ว
เรียบร้อย
โถแม่ง ไม่เคืองไม่โต กอบม่วงกอบม่วงกอบม่วง
บับเบิ้ลกูกรอบม่วง
เฮียอะไรกูก็ม่วงไอ้ควายพูดมาก
กูเล่นเยอะสุดในไอดีอ่ะมีเฮียอะไรอ่ะ
อะไรกูก็เล่นเยอะสุดในไอดีเฮีย อย่ามาขิงกูเนาะ รู้ว่าแบบเรื่องพวกกูเสียนมากเลยเฮียมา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 จริงจัง อาทิตย์เฮียอะไรมาจากไหนทุเรศเฮียกูแค่ตายไปตัวเดียวกูอ่อนให้ เป็นโรคอะเป็ดคือเป็นโรคอะไอ้เหี้ยเป็นโรค คือเป็นโรค เป็นโรค ข้าหูก็ตายเลยไม่เอา เออ
ขยะไอ้เฮียวินอ่ะ
ขอว่าขอว่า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 เอาไม่ไม่ควาย
ไอวินเล่นไม่เป็นไอตัวเนี้ย